สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 วันนี้เวลา 7:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 403 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์มีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาททรงเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆอาทิสถาบันการศึกษาเทคนิควิทยาลัยกลางสถาบันการศึกษาเทคนิควิทยาลัยตะวันออกโรงเรียนมัธยมศึกษาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์สถาบันการศึกษาแห่งชาติสิงคโปร์และโรงเรียนนอร์ทไลท์โอกาสนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีกวนยูอดีตรัฐมนตรีที่ปรึกษาแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทณทำเนียบประธานาธิบดีด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จถึงสาธารณรัฐตุรกีแล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
วันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 17:55 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐตุรกี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย 4 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานยานอตาเติร์ก นครอิสตันบูล สาธารณรัฐตุรกี โดยมีนายรัฐกิจมานะทัศน์ เอกอัครราชทูตณกรุงอังการาและภริยา พันเอกสังคมธรรมเจดี ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกและภริยา ข้าราชการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และกงสุลกิตติมศักดิ์ณนครอิสตันบูล พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอังการาเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จยังโรงแรมที่ประทับชิราเกนพาเลสเคมพรินสกี้ โดยมีนายสมพงษ์กางทอง อัครราชทูตที่ปรึกษาและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอังการาเฝ้ารับเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดนิทรรศการและทอดพระเนตรภาพวาดศิลปกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครั้งที่ 18 วันนี้เวลา 17:03 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปโรงแรมมนเทียนทรงเปิดนิทรรศการและทอดพระเนตรภาพวาดศิลปกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่กลุ่มศิลปินอิสระ 96 จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 18 เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยตลอดมาและเพื่อหารายได้ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ